ทุกคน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 ดูสิ Oh my god Oh my god สวยมาก มันสวยมาก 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 มันสวยมากเลย สวยมากเลย Oh my god โอ้ยโอ้สวยอ่ะ สวยจริงๆนะ โอ้พระเจ้าช่วย Oh my god ถ่ายรูปไปดีกว่า ทุกคนรู้ป่าวว่าโทรศัพท์เราอ่ะ ก็คืออัดคลิปไว้แล้วก็ถ่ายรูปได้เว้ย
บีบดีๆนะอย่าเดี๋ยวเนื้อหลุด
Oh my god มันสวยจริงๆนะ โอ้พระเจ้าช่วย โอ้ god โอ้ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ โอ้ทุกคนตอน เดี๋ยวขอไปลมก่อนได้ไหมขอนอนแบบนอนนี้ได้ไหมถามว่ามุมนี้เป็นไงก็คือมันจะอย่างนี้นะทุกคน ยังไงก็ไปแล้วบ๊ายบาย